สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel นพพรลองไปเรื่อยครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวมา recap หนังมาสปอยหนังเรื่องธี่หยดภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญซึ่งสร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงจากเรื่องจริงของคุณกิตซึ่งได้ถ่ายทอดเรื่องราวสยองขวัญนี้เอาไว้ในกระทู้เว็บบอร์ดพันทิปและได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ใน The Ghost Radio และก็เช่นเดิมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ผมจะทำการสปอยสรุปแบบย่อเพื่อให้ท่านผู้ชมไปรับชมเรื่องราวต่างๆในโรงภาพยนตร์ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับสำหรับใครที่ไปรับชมภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างในตอนท้ายของคลิปนะครับก็เช่นเดิมว่าจะเป็นการรีวิวนะครับแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยบางท่านไปรับชมภาพยนตร์สยองขวัญไปดูหนังผีมาแถมเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวอาจทำให้ขวัญหนีดีฟอร์ได้ผมได้นำบทสวดมนต์ไว้ในตอนท้ายนะครับถ้าฟังแล้วเนี่ยก็จะช่วยปัดเป่าอารมณ์ให้รู้สึกหายกังวลหายกลัวสิ่งร้ายอะไรที่เราเจอมาก็ได้ปัดเป่าหายไปได้สามารถดูได้ครับหรือกดข้ามไปก็ได้เช่นกันเอาล่ะพูดมาก็เยอะแล้วทั้งนั้นเราไปรับฟังสรุปภาพยนตร์เรื่องธี่หยดกันได้เลยครับ เรื่องราวของธี่หยดจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งทางจังหวัดกาญจนบุรีครอบครัวนี้มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดหกคนพี่ชายสามคนช่วยพ่อกับแม่ทำงานอยู่ในไร่แต่จะเรียกว่าสามคนก็ไม่ถูกเพราะพี่ชายคนโตที่ชื่อว่ายักษ์เกลียดการทำงานในไร่จึงออกจากบ้านไปแล้วก็ไปทำงานที่อื่นส่วนพี่น้องผู้หญิงอีกสามคนยังเรียนอยู่ในทุกๆวันหยาดแย้มและก็ยี่ต้องนั่งรถสองแถวเพื่อไปเรียนต่อในตัวเมืองทำให้พวกเธอต้องเดินผ่านต้นไทรยักษ์ทุกวันและต้นไทรยักษ์ต้นนี้มีศาลพระภูมิร้างตั้งอยู่ด้านใต้ต้นไทรทำให้มีความน่าสะพรึงกลัวและความหลอนอย่างมาก วันหนึ่งแย้มรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่ค่อยสบายแต่เธอก็ยังต้องไปโรงเรียนอยู่เช่นเดิม แต่ที่โรงเรียนก็มีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นนาดเพื่อนร่วมห้องของหยาดเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาวันนี้หยาดเป็นเวรทำความสะอาดห้องเรียนทำให้หยาดต้องอยู่ทำความสะอาดห้องเรียนจนเย็นด้วยความที่เย็นมากแล้วแย้มจึงมาตามหยาดถึงห้องเรียนและได้นั่งลงบนโต๊ะของนาดที่เสียชีวิตไปยังเป็นปริศนาเมื่อหยาดเห็นเช่นนั้นจึงบอกให้แย้มรีบลุกขึ้นทันทีแต่แย้มก็ยังสนไม่เลิกและได้ไปรื้อของที่อยู่ใต้โต๊ะของนาดจนได้พบกับภาพวาดปริศนาอันน่าสะพรึงกลัวที่นาดได้วาดเอาไว้หยาดรีบทำความสะอาดและรีบพาแย้มและยี่กลับบ้านทันที ซึ่งเมื่อมาถึงต้นไทรยักษ์ใกล้บ้านก็เป็นเวลาโพเพและเย็นมากแล้วทั้งสามคนจะรู้สึกหวาดกลัวที่ต้องเดินผ่านต้นไทรยักษ์ต้นนี้เป็นอย่างมากและในขณะที่ทั้งสามเดินผ่านต้นไทรยักษ์ทั้งสามคนก็ได้เห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีดำเหมือนไปงานศพยืนอยู่ใต้ต้นไทรยักษ์ทั้งสามคนจึงรีบวิ่งหนีทันทีวันต่อมาอาการไม่สบายของแย้มยังคงทรุดลงเรื่อยๆพ่อจึงสั่งให้ยศขับรถพาแย้มไปหาหมอที่อนามัยในตัวเมืองพอหมอตรวจเสร็จหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแย้มแค่อ่อนเพลียพักผ่อนไม่เพียงพอ จึงให้ยาและให้แย้มกลับไปพักผ่อนที่บ้านแต่ขณะที่ยศกำลังจะขับรถกลับจากอนามัยยักษ์ที่หายออกจากบ้านไปนานก็โผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงและยึดหน้าที่คนขับรถขับรถกลับบ้านและไล่ยศให้ไปนั่งเฉยๆแบบแกมบังคับเมื่อกลับไปถึงบ้านทุกคนก็ออกมาต้อนรับยักษ์ด้วยความดีใจแม้แต่พ่อที่เป็นคนหัวแข็งก็ยังออกมาต้อนรับลูกชายด้วยเช่นกันทางด้านแย้มเมื่อกลับมาถึงบ้านก็กินยาและนอนพักผ่อนพอตกดึกขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนหยาดที่นอนอยู่ห้องเดียวกับยี่และแย้มก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงลุกขึ้นมาดูหยาดเห็นแย้มตื่นขึ้นมากลางดึกจึงลุกขึ้นเดินตามแย้มไปพอตามไปดูหยาดก็เห็นแย้มนั่งทำอะไรบางอย่างอยู่ในความมืดหยาดจึงถามแย้มว่าทำอะไรเหรอแย้มจึงลุกขึ้นมาและตอบว่าหิวก่อนจะเดินกลับไปนอนตามเดิมพอกลับไปถึงที่นอนหยาดก็สงสัยเลยได้ถามแย้มว่า เออแล้วเมื่อกี้กินอะไรเหรอทำไมไม่จุดฟงจุดไฟทำอะไรเลยล่ะแต่จู่ๆก็มีเสียงแว่วมาเหมือนเสียงบทสวดอะไรบางอย่างแต่ในบทสวดนั้นมีคำว่าธี่หยด จากนั้นหยาดก็หลับไปพอรุ่งเช้ามาคนงานที่ทำงานในฟาร์มให้กับพ่อของหยาดก็ขอลาออกขอลากลับบ้านทันทีและบอกว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วพ่อของหยาดพยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ลุงมั่นบอกว่าฉันพูดไปแกก็ไม่เชื่อฉันช่วยงานได้แค่นี้แหละยักษ์จึงอาสาเข้ามาเจรจากับลุงมั่นให้แต่ลุงมั่นก็ยังคงยืนกรานว่าไม่ขออยู่ต่อและได้ขอให้ยักษ์ไปส่งที่ไร่ฝั่งตรงข้ามทีอีกด้านหนึ่งแย้มมีอาการที่แปลกไปแย้มมีอาการที่ก้าวร้าวและโกหกแม่ว่าหยาดบังคับเธอออกไปนอกบ้านทั้งที่เธอไม่สบายอยู่แย้มมีอาการที่แปลกไปอย่างมากแม้แต่แม่เองก็เห็นได้ชัดเจนแต่แม่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะไม่สบายแต่ก่อนที่จะได้พูดคุยอะไรกันต่อคืนนี้แม่กับพ่อต้องออกไปค้างแรมที่ต่างจังหวัดทำให้ลูกๆต้องอยู่เฝ้าบ้านกันเองเมื่อพ่อและแม่ไม่อยู่บ้านยักษ์จึงเรียกยศและยอดมาคุยกันว่าช่วงที่ยักษ์ไม่อยู่บ้านมีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านของเราหรือเปล่า แต่ยอดและยศก็บอกว่าไม่มีอะไรนะพี่ทันใดนั้นหยาดก็โผล่มาและบอกว่ามี ฉันได้ยินเสียงเสียงประหลาดเป็นเสียงแว่วๆมาจากที่ไกลๆเหมือนเสียงผู้หญิงโหยหวนอะไรบางอย่างยักษ์จึงบอกว่าพี่ไม่ได้ยินนะ ยศกับยอดไม่ได้ยินแต่ลุงมั่นแกบอกว่าแกได้ยินก่อนจะไปแกบอกว่ามันกลับมาแล้วตกดึกคืนนั้นทุกคนเข้านอนกันตามปกติแต่หยาดได้ยินเสียงแย้มลุกขึ้นมาอีกแล้วจึงพยายามลุกขึ้นเดินตามแย้มไปทันใดนั้นหยาดก็ได้ยินเสียงประหลาดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเธอได้ยินเสียงนี้เธอกลับมีอาการอ่อนแรงและง่วงลงแบบกระทันหันแต่หยาดได้กัดมือตัวเองเพื่อใช้ความเจ็บปวดดึงสติของเธอให้กลับมาแย้มหายไปจากบ้านหยาดจึงรีบวิ่งไปตามบรรดาพี่ชายแต่ไม่มีพี่ชายคนไหนอยู่ที่เตียงนอนเลยทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นหยาดจึงรีบออกมาดูหน้าบ้านและพบว่าบรรดาพี่ชายของเธอกำลังวิ่งตามล่าอะไรบางอย่างอยู่สิ่งนั้นมันเหมือนผู้หญิงใส่ชุดสีดำผมยาวเหมือนผู้หญิงที่เธอเห็นอยู่ใต้ต้นไทรไม่มีผิดยักษ์ได้นำปืนออกมายิงไล่เจ้าผู้หญิงประหลาดนี้ทำให้มันหายไปในความมืดหลังจากนั้นยักษ์จึงอุ้มแย้มเข้าบ้านยักษ์ได้เล่าให้หยาดฟังว่ายักษ์ยศยอดได้ยินเสียงประหลาดเช่นกันเสียงนั้นทำให้พวกเขาง่วงนอนกระทันหันแต่ยักษ์ได้อาศัยความร้อนจากไฟตะเกียงจี้ตัวเองให้ยังคงสติเอาไว้ได้หลังจากนั้นจึงได้ปลุกยศและยอดให้ตื่นขึ้นมาและวิ่งตามหาแย้มที่เดินหายออกจากบ้านไปเมื่อเสียงประหลาดดังขึ้นยักษ์ยศยอดไปเจอแย้มนอนสลบอยู่ที่หน้ากอไผ่หน้าบ้าน แต่ทันใดนั้นก็เห็นอะไรบางอย่างมีลักษณะคล้ายผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีดำยืนจ้องพวกเขาอยู่ยักษ์รู้ว่ามันไม่ได้มาดีเป็นแน่แท้จึงได้หยิบปืนขึ้นมายิงหลังจากนั้นเรื่องราวก็เป็นอย่างที่หยาดเห็น เช้ามาเหมือนแย้มจะมีอาการดีขึ้นติดแค่ยังมีปวดท้องอยู่นิดหน่อยหยาดจึงอยากออกไปซื้อขนมจากร้านค้ามาให้แย้มแต่แย้มอยากไปด้วยหยาดจึงต้องไปขออนุญาตแม่ก่อนทั้งนี้แม่และพ่อไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้พ่อยักษ์ได้บอกว่าอย่าเล่าอะไรให้พ่อฟังพอเล่าอะไรไปพ่อไม่เชื่อแน่นอนยักษ์จึงบอกให้หยาดดูแลแย้มก่อนที่จะขับรถออกไปด้านนอกเพื่อไปตามหาลุงประพันธ์ให้มาดูอาการของแย้มแย้มแม้จะปวดท้องแต่ก็ล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวออกไปด้านนอกกับหยาด ทันใดนั้นก็มีหญิงแก่หน้าตาน่ากลัวปรากฏตัวขึ้นมาจากหน้าต่างปีนเข้ามาในห้องและกดแย้มลงกับพื้นและเอามือล้วงเข้าปากแย้มและดึงฟันของแย้มออกมาซี่หนึ่งแม่และหยาดได้ยินเสียงโวยวายของแย้มจึงได้เดินเข้ามาดูแม่พบว่ายายประหลาดคนนี้คือยายช่วยเมื่อเห็นว่ายายช่วยเข้ามาทำร้ายลูกสาวของตน แม่จึงได้หยิบไม้ขึ้นมาและไล่ฟาดยายช่วยอย่างแรงแต่ยายช่วยก็ไม่สะทกสะท้านและเอาแต่หัวเราะร่าเพราะดีใจที่ได้ฟันของแย้มไปไม่นานหลังจากนั้นยักษ์ได้พาจ่าประพันธ์มาที่บ้านแม่จึงได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้จ่าประพันธ์ได้ฟังจ่าประพันธ์จึงขอไปพบกับแย้มสักหน่อยเมื่อพบกับแย้มจ่าประพันธ์ก็รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในร่างนั้นไม่ใช่แย้มแต่มันคือยายช่วยจ่าประพันธ์จึงพายักษ์ไปที่บ้านของยายช่วยและเล่าให้ยักษ์ฟังว่ายายช่วยคือคนที่มาอยู่ใหม่คนในละแวกนี้คิดว่ายายช่วยเล่นของชอบเล่นของดำของคูณใสและวิชาต่างๆนั้นก็ย้อนเข้าตัวในที่สุดจนทำให้เป็นบ้าเมื่อเกิดเหตุอาเพศต่างๆขึ้นทุกคนคิดว่าเป็นฝีมือของยายช่วยทั้งสิ้นเมื่อไปถึงบ้านของยายช่วยจ่าประพันธ์ก็เห็นว่ายายช่วยกำลังเล่นของและได้นำฟันของแย้มมาใส่ในอาจมยักษ์เห็นแบบนั้นจึงได้เตะขันอาจมทิ้งแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วพิธีได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนยายช่วยได้ปิดชีพตัวเองต่อหน้าต่อตาของยักษ์และจ่าประพันธ์ยักษ์ถามกับจ่าประพันธ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จ่าประพันธ์เล่าว่ายายช่วยถูกอะไรบางอย่างเข้าสิง สิ่งที่มันทำคือพิธีย้ายร่าง มันเลือกย้ายไปที่ร่างที่สมบูรณ์กว่า เข้มแข็งกว่า ซึ่งร่างนั้นก็คือร่างของแย้มนั่นเอง จ่าประพันธ์จึงไปตามลุงพุธให้มาช่วยดูอาการของแย้ม เมื่อลุงพุธเห็นอาการของแย้มก็รู้ทันทีว่าโดนของ ลุงพุธได้เดินสำรวจรอบๆบริเวณบ้าน จนไปสะดุดตาเข้ากับกอไผ่ต้นใหญ่ที่แย้มเคยมานอนสลบก่อนหน้านี้ ลุงพุธบอกให้ยักษ์ยศและยอด ฟันกอไผ่นี้ทิ้งซะ ถ้าฟันแล้วทุกอย่างที่อยู่ภายในจะเปิดออกให้เห็นเอง เมื่อฟันกอไผ่จนถึงใจกลาง อาจมของคาวก็โผล่ออกมาส่งกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่ว ลุงพุธบอกว่ามันคือของเสียที่ปีศาจมันคายเอาไว้ ต้องเผาทิ้งเท่านั้น ยักษ์จึงจัดแจงเผาอาจมทิ้งเสีย หลังจากนั้นลุงพุธก็ให้พาแย้มไปโรงพยาบาล หลังจากนี้นะครับ ยักษ์ก็พาแย้มไปที่โรงพยาบาล แต่กว่าจะถึงโรงพยาบาลได้เนี่ย ก็ต้องเจอเหตุการณ์สาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียว จะเจออะไรบ้างนั้น และมันแย่ขนาดไหน ไปติดตามรับชมกันได้ที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านนะครับอ๋อ ตอนจบพูดได้ เพราะเป็นตอนจบที่เหมือนกันในธี่หยดที่เล่าใน The Ghost Radio และที่เล่าลงในพันทิปเลยครับ โดยตอนจบแย้มเสียชีวิตครับ และไม่แน่นะครับ อาจจะมีธี่หยดภาคสองด้วยก็เป็นได้ครับ ต่อไปเป็นการรีวิวนะครับ สำหรับเรื่องธี่หยดให้คะแนนก่อนเลย เอาไป เก้าจุดเก้า คะแนนครับ เนื้อเรื่องดั้งเดิมของธี่หยดของคุณกิตเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ พอมาทำในรูปแบบภาพยนตร์เขามีการใส่รายละเอียดบางอย่างเพิ่มเติมลงไป จึงมีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นมากกว่าเรื่องเล่านะครับ ในแง่ของเนื้อเรื่องไม่น่าเบื่อเลยแม้แต่นิดเดียว เนื้อเนื้อเน้นเน้นๆทุกฉากมีความหมายหมดครับ การปูเรื่องราวของครอบครัวทำออกมาได้น่าสนใจไม่น่าเบื่อ ส่วนผีเองเนี่ยก็สลับออกมาในเนื้อเรื่อง ซึ่งยอดเยี่ยมมากครับ ไม่ออกมาเยอะเกินไป ไม่ออกมาน้อยเกินไป ออกมาให้แบบให้หลอนน่ะ ให้กลัว หนังผีบางเรื่องเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยตอนแรกกลัวจริง หลังๆจะแบบอืมช่างแม่งเหอะ เพราะผีมันออกมาเยอะเกิน แต่อันนี้ไม่ครับ มีการทิ้งช่วง มีการทิ้งเวลา ออกมาไม่เยอะไปไม่น้อยไป ไม่ให้คนดูเบื่อ และไม่ให้คนดูชินกับผีครับ และผีมันมีทั้งผีที่ออกมาหลอน และผีที่มันสิงคน ดังนั้นผีมันจึงมีทั้งจับต้องได้ และจับต้องไม่ได้ จึงเล่นกับความกลัวของคนได้หลายแบบครับ ส่วนนักแสดงทุกคนเนี่ยเล่นได้ดีมากนะครับ ถึงจะมีแข็งบ้างในบางช่วง แข็งบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ ไม่ทำให้หนังดูน่าเบื่อ หรือแปลกๆเลยแม้แต่น้อยครับ เรื่องนี้นะ ใครดู ไอแม็กซ์ นะ โรงใหญ่โคตรหลอนน่ะ เพราะซาวมันซาวมันสุดมาก ซาวมันทั้งตื่นเต้นและน่ากลัว ช่วงเงียบก็โคตรลุ้นเลย ผมว่ามีคำถามในใจหลายคนที่อยากถามอะ jump scare เยอะไหม กลางๆครับ ไม่เยอะไม่น้อย คือมีในช่วงจังหวะที่ควรจะมี ไม่ได้ยัดมาทั้งเรื่องแบบ ไอ้นี่ jump scare แล้วไอ้นี่ jump scare แล้วไอ้นี่ jump scare แล้วไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือมีในจังหวะที่ควรจะมีแค่นั้นแหละครับ ถามว่าดีไหมดีครับ perfect ผมใช้คำนี้เลย perfect อีกส่วนหนึ่งคือธี่หยดเนี่ยมันไม่ค่อยมีฉากแบบสยองมากนัก มันไม่มีฉากแบบโอ้ยรับไม่ได้ คนตายอันนู้นเละอันนี้เละไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คือมันมีบ้างมันมีเห็นแบบของดิบ เห็นของอาจมบ้าง เห็นของที่แบบภาพไม่น่าดูบ้าง แต่มันไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะขนาดหนังฝรั่งที่มันแบบจะเชือดกันตายเชือดกันที่แบบภาพไม่น่าดูอะไม่ขนาดนั้น อันนี้มันมีประมาณสองฉากมั้งที่เป็นฉากที่รุนแรง แล้วก็เห็นฉากพวกของสดของดิบอะไรเงี้ยประมาณ สองฉากเช่นกันก็รวมแล้วประมาณสี่อ่ะนอกนั้นไม่เยอะ เพราะนั้นดูได้ครับ ใครไม่ชอบเห็นฉากอะไรสยองสยองอ่ะธี่หยดก็ยังดูได้ทำไมถึงกล้าพูด ผมก็ไม่ชอบฉากสยองไง <laughs> แต่ผมก็ดูได้ ผมรู้สึกว่าเออมันทำออกมาได้โอเคนะ มีฉากน่ากลัวฉากสยองแต่มันไม่เยอะ ไม่เยอะเกินไปจนที่คนที่ไม่ชอบจะเกลียดครับ แล้วก็หลายคนน่าจะมีคำถาม ควรฟัง The Ghost Radio ก่อนหรือไปดูหนังก่อนสำหรับผมนะครับ ผมว่าดูหนังก่อน ให้หนังขยายจักรวาลของตัวเราเองก่อน ให้ขยายความคิดอารมณ์ของเราก่อน หลังจากนั้นค่อยมาฟังครับว่าเรื่องจริงที่เขาเล่ามันเป็นยังไง ไม่อย่างนั้นบางท่านถ้าฟัง The Ghost Radio ก่อน จะจับผิดหนังครับ ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เล่าอย่างนี้นี่หว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้จริงๆมันต้องอย่างนี้ ดังนั้นแนะนำครับ ดูหนังก่อนแล้วค่อยมาฟังดีกว่าครับ พูดกันมาขนาดนี้บางท่านอาจคิดว่าถ้ามันดีขนาดนั้นน่ะทำไม เก้าจุดเก้า ล่ะไม่สิบเลยล่ะคุณนพพร เก้าจุดเก้า เพราะว่าจุดที่ผมรู้สึกว่ามันยังแปลกๆตาหนึ่งครับ คือ ซี จี ซี จี ของฉากที่อ่ะเรียกว่าผีโดนยิงแล้วกันนะ มันขัดตา มันขัดตาแปลกๆ มันแบบลอยๆนิดนึงอ่ะ ฉาก ซี จี ในเรื่องหลายๆอย่างมันดูแบบขัดตาไปหน่อยครับ แล้วก็เนื้อหาตอนขับรถไปโรงพยาบาลเนี่ย ช่วงท้ายๆช่วงฉากขับรถ ผมมีความรู้สึกว่าช่วงนั้นมันละครไปหน่อย รู้เลยว่าเนี่ยคือส่วนที่เติมมา ไม่ใช่มาจากเรื่องเล่า บางช่วงของเนื้อหาเนี่ยมันมีความเป็น dark fantasy จนลืมไปว่า เอ้ย อันนี้มันคือหนังผีที่มันมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงนะ มันไม่ใช่เรื่องแต่งนะ มันไม่ใช่ dark fantasy นะ มันไม่ใช่เรื่องเล่า แล้วก็ผมรู้แหละ มันเป็นหนังที่ณเดชน์เล่น มันต้องมีฉาก service ณเดชน์ ฉากณเดชน์ต้องออกมาหล่อ ผมรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ย มันบังคับณเดชน์ให้เล่นแบบนี้เกินไปจนแกดูเกร็งๆ แกแข็งๆอ่ะ เหมือนกับว่าฉากนี้โดนพูดมา เฮ้ย ณเดชน์เอาหล่อๆเลย ทำหล่อๆเลย แกก็ฝืนพยายามหล่อในเรื่อง ทั้งที่มันไม่จำเป็นก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ผมขำฉากตอนเผาอาจมที่ผ่าออกมาจากกอไผ่ ฉากนั้นอ่ะ คนอื่นอ่ะใส่เสื้อหมด ณเดชน์โดนบังคับถอดเสื้ออยู่คนเดียว คือแบบรู้เลย โอ้ ฉาก service ทั้งหมดทั้งมวลจึงเป็นเหตุผลที่ธี่หยดได้คะแนน เก้าจุดเก้า ครับ ขอพูดตามตรงนะครับ ผมว่าเรื่องนี้ ดีกว่าสัปเหร่อ อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ ทั้งคู่เป็นหนังที่ดีทั้งคู่ครับ ต่างกันที่ตรงไหน ต่างกันที่สัปเหร่อมีการยัดมุกตลก ในส่วนที่ฉากนั้นน่ะควรจะใช้ความสำรวม ควรใช้ความเครียด แต่ธี่หยดมันให้อารมณ์ไปตามหนัง มันไม่บังคับอารมณ์คนดู มันไม่บังคับว่าคนดูมันต้อง feel นี้อะไรเงี้ย มันให้คนดูแบบไหลไปตามภาพยนตร์เรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นสัปเหร่อก็มีสิ่งที่ธี่หยดไม่มี นั่นคือคติสอนใจ สัปเหร่อเป็นหนังที่มีคติสอนใจ แต่ธี่หยดมันไม่เชิงสอนอ่ะ มันก็มีเรื่องของความรักในครอบครัวบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันไม่เชิงสอน มันเป็นทางอ้อมมากกว่า แต่สัปเหร่อเนี่ยมันทางตรงเลย มันสอนตรงๆเลย เป็นคติสอนใจเลยล่ะ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าในประเทศนะ ธี่หยดสู้สัปเหร่อไม่ได้ เพราะธี่หยดไม่ใช่หนังที่ทุกคนจะดูได้ มันเป็นหนังผี ซึ่งหลายคนไม่ชอบหนังผี โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ คือถ้าผู้เฒ่าผู้แก่ดูธี่หยดอะต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามีฉาก jump scare ดังนั้นหัวจงหัวใจเนี่ยต้องระวังนิดนึง ส่วนสัปเหร่อเนี่ยมีฉากตกใจบ้าง แต่มันไม่เยอะเท่า บอกเลยว่าไม่เท่า <laughs> ไม่เท่าแน่ๆ ใครที่อยากดูธี่หยดแต่ไม่ชอบฉาก jump scare แนะนำครับ ที่อุดหูครับ ผมก็ไม่ชอบนะ jump scare ผมไปดูหนังผีอะไร ผมเอาที่อุดหูไป เพราะอะไรเสียงมันดัง คือตกใจได้แต่ไม่ชอบเสียงดังแค่นั้นแหละ ผมใช้ที่อุดหู และมีข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ธี่หยด เด็กดูเยอะ วัยรุ่นดูเยอะมาก วันนี้ผมไปดูเด็กอย่างเยอะเลย วัยรุ่นอย่างเยอะเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ คุยกันทั้งเรื่อง คุยกันเยอะจริงๆ จนแบบขนาดผมใส่ที่อุดหูอะเสียงเด็กๆอะยังดังลอดเข้ามา มันอาจทำให้บางท่านเนี่ยเสียอรรถรส และนอกจากเสียงคุยกันแล้วเนี่ยก็มีแฟนๆณเดชน์บางกลุ่ม ผมใช้คำว่าบางกลุ่มนะ ก็ มัวแต่เมาส์มอยเรื่องณเดชน์ในหนังไม่ค่อยสนใจหนังเท่าไหร่ ก็มี แล้วก็ฉากณเดชน์ถอดเสื้อหนังกำลังลุ้นๆเลยก็อุ้ย <laughs> เออ ก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่าในโรงหนังอะพี่ ในโรงภาพยนตร์ก็เห็นใจคนข้างๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องสัปเหร่อก็มีนะ ตอนไปดูสัปเหร่อก็มีคนแบบคุยกัน แต่ก็ไม่เยอะเท่าในธี่หยด แล้วก็แน่นอนพอคนดูหนังเยอะ พวกที่ไม่รักษามารยาทส่วนรวมก็เยอะ หยิบโทรศัพท์มาเปิดดูก็เยอะ เพราะนั้นการดูหนังในโรงภาพยนตร์เนี่ยก็อาจจะเสียอารมณ์ได้นิดหน่อยครับ แต่แนะนำนะ ใครชอบหนังผี หรือไม่ใช่แฟนหนังผีก็เถอะ แต่ชอบหนังสนุกอะหนังที่ดูแล้วลุ้นระทึก ตื่นเต้น ธี่หยด ต้องดู ผมว่าเป็นอีกหนึ่งหนังไทยที่ดีที่สุดเท่าที่ทำมา ส่วนการสปอยการ recap เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยครับ มันเป็นเนื้อหาที่ส่วนใหญ่แล้วมันก็มีพูดไว้ใน The Ghost Radio ใครอยากฟังมากกว่านี้ไปตามได้ที่ The Ghost Radio ครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมเล่าไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทุกท่านนะรู้อยู่แล้ว ท่านที่เคยฟังมาก่อนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ผมตัดไม่เล่าในบางส่วน ไม่เล่าในตอนลุ้นๆในหลายๆตอน แล้วก็ไม่เล่าตอนจบ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ อยากให้ทุกท่านไปรับชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์กันจริงครับ ให้ฟังสปอยฟัง recap เป็นแค่น้ำจิ้ม และไปเจอของจริงที่โรงภาพยนตร์ครับ ส่วนใครรอไม่ไหว แนะนำ The Ghost Radio คุณกิต ธี่หยดครับ